สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า แปด ห้า หก เก้า แปด หก เก้า ห้า เก้า สาม จับคู่ก็ ห้า สอง สอง ห้า หก เก้า เก้า หก แปด เก้า เก้า แปด ห้า แปด แปด ห้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย สามกับหก ห้ากับแปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สาม แปด สาม เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า หนึ่ง สาม ห้า ห้า สาม หก หก แปด ห้า สี่ แปด หก จับคู่ก็ สาม หก หก สาม ห้า แปด แปด ห้า หก แปด แปด หก ห้า แปด แปด ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ ห้า หก แปด มาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่สาม เก้า เก้า สาม ห้า เนาะ เลขคี่ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ